สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ อีกหนึ่งโปรโมชั่นของเว็บที่ผมเล่นอยู่นะ 300 รับ 400 นะครับทำ turn 2 เท่านะ ที่นี่เขาไม่ได้นับยอดถอนนะ คือเขานับยอด ยอดได้ยอดเสียนะครับ ให้ถึง 800 นะ แล้วก็เราก็สามารถถอนได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกมสาวถ้ำนะ หรือว่า Attack นะครับ แล้วก็ จะดูว่าเราจะถอนได้เกิน 800 หรือเปล่านะครับ คือยอดเสียเขาก็นับนะครับ คือเราเล่นไปเรื่อยเนี่ยยอดเสียมันมีอยู่แล้วครับ คือถ้าเราจะถอนเนี่ยครับ เราก็สามารถเช็คได้เลยกับแอดมินนะครับว่าเราสามารถถอนได้หรือยังนะครับ จริงๆ คือไม่จำเป็นจะต้องเล่นให้ถึง 800 ก็ได้นะครับ เอายอดได้ยอดเสียไปให้เขาคิดให้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูครับว่าถอนได้หรือเปล่านะครับ อ่ะมา เดี๋ยวมาดูกับเกม นี่ครับ ขอใส่เบ็ด4บาทแล้วกันนะครับ ขอใส่เบ็ด4บาทแล้วกันนะ ทุน400นะครับ ทุน400นะ ไป ดูว่ามันจะแจกอยู่ไหม จะแจกอยู่ไหม สวย สีฟ้ามา แหม่สีฟ้าไม่เข้า ไป auto แล้วพี่เกตหมุนแล้วไป auto 50แล้วกันนะครับ มาดูกันครับ วายมาโอ้โหไม่ได้ใช้10มา ต่อหรือเปล่าไม่ได้ต่อนะไปครับวายมา2ตัวสวยงาม เคโอ้โห ไอชมพูกั้นอยู่ไม่งั้นละได้อีก สวยไอเขียวสวย มา โอ้โหไม่ได้ต่อเสียดายอ่ะ ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าโอ้โหไอ้ฟ้าไม่ลงหน่อยวะ ครับ ไป เราอยู่กับ เราก็ยังอยู่กับพวก คนที่ทุนเล่นทุนน้อยๆนะทุนน้อยๆนะครับโอ้โหเสียดายว่าไม่เข้า scatter มาให้จังๆอีกสักรอบสิมาให้จังๆอีกสักรอบสิ ไป มา สวยงาม ไม่มีต่อเว้ย วายมาแจ๋ว สวย10โอ้โห10ไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ โอ้โห ไขว้กันมั่วไปหมดเลย10มาไหม ไม่มาอีก รอบนี้ต้องเข้าแล้วรอบนี้ต้องเข้าแล้วโอ้โหไม่เข้าอีกเอเวน โอ้โห สวย โอ้โหจบเลยมาแบบนี้ ไม่ได้ต่อ ไปครับ รอบนี้ต้องมาแล้วรอบนี้ต้องมาแล้วรอบนี้ต้องมาแล้วโอ้โห มาเถอะมาเถอะมาเถอะ ไม่มาอีก3รอบแล้วนะ scatter นะ3รอบแล้วนะ มึงจะใจแข็งไปถึงไหนวะ ใจมาใช่หมาดำจริงเลย10เอ เอโอ้โหไม่เข้า คิวขาดตัวเดียว ไปต่อครับ รอบที่4รอบที่4ยังไงรอบที่4ยังไงก็ยังไม่มาอยู่ดีนะ ก็ยังไม่มาอยู่ดีนะไอ้ห่า โอ้โห ไปต่อครับ เคสวย โอ้โห โอ้โห เคสวย เขียว ไม่มา ต้องงั้น ต่อไหมไม่ต่อนะ ไม่ได้ต่อนะ เขียวเอาไม่มาว่ะ เงียบกริบเลยทีนี้ ไหลยาวเลยจ้าแดกกูไหลยาวไปเลยจ้า มา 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 มาสิ มา โห ไม่ได้เลยอะอะไรวะ เกลือจัด เกลือจัด โอ้โหดูดิ ไหลเลย แดกกูไหลเหยียดเลยยาวเหยียดเลย ดอกนี้ขนาดหน่อยน้ำเงินน้ำเงินโหน้ำเงินไม่ลงวะ รอบที่5รอบที่5เป็นยังไงรอบที่5ก็ยังไม่มาอีกนะ โอเคแถว2จบ สวย โอ้โหม่วงไม่ลงวะ เขียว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  นั่นแหละ86บาท ที่ฉันต้องการ สวยงามสวยงามสวยงามเว้ยสวยงามเว้ยสวยงาม ไปต่อนะฮะไปต่อนะ สวย ไอ้หน้าทองมาโอ้โหดอกนี้เท่าไหร่111บาทวายยังอยู่ ไปต่ออีก โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วเงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้ว อย่างชอบอย่างชอบ ไปต่อครับ อย่างนั้นแหละ โอ้โห ไอ้เขียวมา โอ้โหเอ เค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  สวยงาม มาเป็นของฉันเถอะ มาเป็นของฉันเถอะ คิวคิวคิวแถวแรกคิวแถวแรก คิวโอ้โหเอ้ย คิวแถวแรกคิวแถวแรก คิวแถวแรก โอ้โห ยังได้อยู่คิวแถวแรกคิวแถวแรกคิวแถวแรกมาก่อน โอ้โห ถ้าได้คิวเนี่ยมึงเอ้ยทั้งแผงเลยนะ10สวยงามเค โอ้โห เคสวยงาม ปั๊บเข้าไปแหม ไปต่อฮะ สวยงาม โอ้โห10ไม่ลงวะ สวยงาม จบ ไปฮะ ไปฮะ น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินโอ้โหเป็นไอ้ม่วงอีก เสียดายว่ะ ดูดิ อ่ะ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันลงไม่ต้องแย่งกันลง เจ สัตว์ เป็นเจทั้งคู่ให้กูหน่อยไม่ได้ เนี่ยเจมาแล้ว10สวยงาม โอ้โหยากเลยทีนี้ สวยงามได้เคต่อไว้ได้เคต่อ จบ ยังไงโห คิวไม่เข้า เขียว10 10 10 10 10 10เจมาโอ้โห เจสวยงาม โอ้โหเดาไม่ถูกเลยทีนี้ 10สวย เอออะ วายมาไม่ได้ใช้ โอ้ไม่ได้ใช้อีกแล้ว สวยงาม10โอ้โห10น่าจะลงต่อ ยังอยู่นะยังอยู่นะ400ยังไม่หมดนะจ๊ะ400ยังไม่หมดนะจ๊ะ เออสวยงามหน้าทองหน้าทอง ไอ้หน้าทองแถวแรกหน้าทองแถวแรกโอ้โหไม่มาเว้ย เฮ้ย ตัวแพงอะนะเรียกยาก อืม อือหือ เออ อือหือ เออ โอ้โหไม่เข้า ไม่เข้า โอ้โหเคไม่มา ไปอีกแล้วไหลอีกแล้วไหลอีกแล้วไหลอีกแล้ว พระเจ้า10วายมาเออได้ใช้ ยังไง เออ10แถว3 10แถว3โอ้โห ไม่งั้นแล้วมึงไปทั้งแถบ เจสวย ไอ้เขียว สวยงาม หน้าทอง ไอ้หน้าทอง โอ้โห scatter เกือบสวยไปแล้วมึง มาอีก มาอีก เออต้องเข้าแล้วรอบนี้ต้องเข้าแล้วรอบที่6แล้วนะรอบที่6แล้วโอ้โหไม่มาอีกไอ้ห่า แข่งจริงๆ สวยเออ จบ ว่าแล้ว ต่ออะไรไม่ได้ โอ้โห อือหือ อือหือ สวยเออ เจโอ้โห ขัดอยู่ตัวเดียวเอเค เออสวยงาม โอ้โห มีนี่มากั้นอีก เออไป วายมาเรียบร้อยจบ ทำไมมันไม่ไหลคอมโบต่อเนื่องกันวะเออเจ นั่นกูว่าแล้ว เออ10แถว2เรียบร้อย ดูมันดี เนี่ยขั้นกันไปหมดเลยดูดิวายมาก็ไม่ได้ใช้อีก อุ้ย3ตัว3ตัวไม่เอาจะเอา4ลงมาพร้อมกัน4ตัวเลยได้ไหม ได้ไม่ต้องลุ้น โอ้ย จบ จบสงสัยจะหมดสงสัยจะหมด สงสัยจะหมด ไอ้เขียว ไม่มา ยังไง สวย คิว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  โอ้โห เป็นเจไปอีก ทำไมมันยากทันล่า3ตัวอีกแล้วบอกว่ามา4เลย โอเคไม่ได้อีก โอ้ยดูดิ วายมา15 บาทก็เอาวะโอ้โห ทำไมไม่ปล่อยให้หน่อยวะ เขียว มีตัวต่อไหม มีตัวต่อไหมทั้งแถบเยี่ยม โอ้โหหน้าทองไม่เข้า เสียดาย เดี๋ยว45 บาท400ไม่ได้ scatter เลยอะรอบนี้อะไรวะ พูดถึงก็มาเลย รีบมาเร็วมาก่อนตัวหนึ่งโอ้โห มาก่อนตัวหนึ่ง มาก่อนตัวหนึ่งเร็ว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  ชิบหายเอ้ย น้ำตาจะไหล7 รอบพี่ scatter ไม่เข้าเลย สีเงี้ยไม่ลงแถวลงแถว3วะ ไอ้สีฟ้า จบ ไม่มีตัวซ้อนไม่มีตัวสารต่อ มาเดี๋ยวมาใหม่ไม่เป็นไร